เอง
เอง
ไม่ต้อง
เออเออ
เดี๋ยวเขาจะมาฝึกทักษะแล้วก็ฝึก
โอเค โอเค
IQ เองหน่อย
โอเค
ทำตามเขานะ
เอออ่ะอ่ะ
ฝั่งขวาจีบอย่างนี้นะ
ฝั่งขวานี่จีบอ่ะนี่จีบ
จีบ ส่วนฝั่งซ้ายทำเป็นรูปตัว L
ตัว L เออเออ
พอเขานับ1 ถึง 3ก็ให้เปลี่ยนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
เออ โอเคโอเค
ฝั่งนี้ก็จะเป็น L ฝั่งซ้ายก็จะเป็นจีบ
เออ เอออย่างงี้อย่างงี้เหรอเออเออเออนี่นะ
อันนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ เขาไม่ทำตามให้ดูนะโอเค1
เออ
2 3
เออ
ได้ได้ได้โอเค ดีใจดีใจทำได้อ้าว 1 2 3เปลี่ยน
เออ เออ
ไม่ได้นะปากเปิด
เอาเอาโอเคโอเค
ไม่ต้องปากช่วยนะ บางคนแบบเก่งจะอ้าว1 2 3 <laughs> จัว5
เออเร็ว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 
นิ้วไม่ใช่จีบอะไรเยอะที่